สวัสดีครับ พบกับ aksononlearn นะครับ กับครูแม็กและหนังสือของเราครับ วิทยาศาสตร์ป .สอง เล่ม สอง นะครับ หนูพบว่านะครับมีคนเนี่ยนะครับบอกว่าหนังสือสวยจังเลยนะครับ อ่านล่วงหน้ามาเรียบร้อยแล้วปรบมือให้ เย้ สุดยอดไปเลยนะครับ เวลาที่เราอ่านหนังสือล่วงหน้ามาก่อนนะครับ เราก็จะรู้คร่าวๆแล้วนะครับ ว่าวันนี้คาบเรียนนี้คุณครูเนี่ยนะครับจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็อาจจะทำความเข้าใจมาก่อน หรือจะมีข้อสงสัยมาถามคุณครูในห้องเรียนก็ได้อ่าเห็นไหมนี่คือประโยชน์ของพวกเรานะครับ และในคาบเรียนนี้ครับ เราก็จะมาที่เรื่องของประโยชน์ของการนำวัสดุนะครับ ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ จะเน้นไปที่คำว่าประโยชน์ ประโยชน์ ประโยชน์ทำไมถึงต้องมาสอนเรื่องประโยชน์รู้ไหมครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีประโยชน์เนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ หรือมันก็จะแบบโอ้ไม่จูงใจเลยอะครับทำไมผมต้องนำมากลับมาใช้ใหม่ด้วยครับผมไม่อยากทำอะไม่รู้ประโยชน์ไงจริงไหมครับ ดังนั้นครับเราจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการนะครับใช้ประโยชน์แต่ก่อนอื่นนะครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานนี่คือลืมหรือเปล่าเอ่ยอ่ะมาทบทวนครับ เรามีนะครับ สาม อาร์ นะครับก็คือนะครับ reduce ลดนะครับลดการใช้ใช้ให้น้อยๆ แต่น้อยเกินไปได้ไหมก็ไม่ได้ใช้ให้น้อยๆ อย่างเหมาะสมนะครับ ต่อมาก็คือ reuse นะครับใช้แล้วก็ยังใช้ซ้ำได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบทิ้งโอเคเปล่าต่อมาครับ อันนี้จำเป็นต้องทิ้งจริง ๆ แล้วครับ มันใช้ซ้ำไม่ไหวแล้วครับ เอามารีไซเคิลได้นั่นเองนะครับ มีการผ่านการแปรรูปนะครับ มีกระบวนการอ่ะโอเคนะครับ นี่ก็คือความรู้นะครับในครั้งที่แล้วของพวกเรานะครับนะฮะจำได้ไหมนะครับ นี่เลยนะครับ ลดปริมาณนะครับของขยะนะครับ นี่คือประโยชน์ข้อแรกครับ เราพูดกันมาหลายรอบมากเลยนะครับ ว่าถ้าเราทุกคนนะครับใช้สิ่งของนะครับอย่างฟุ่มเฟือย เอาแค่บ้านเราโอ้โหบางคนผมไม่ต้องบ้านไม่ต้องบ้านละครับ เอาแค่ห้องนอนผมเนี่ยนะครับ คือแบบว่าวันหนึ่งคุณไม่ต้องมาเก็บขยะทุกวันเลยครับ เยอะมากๆเลยเห็นไหมถ้าแค่เราคนเดียวเนี่ยยังสร้างขยะเยอะขนาดนี้ คนทั้งโลก เจ็ดพัน ล้านคน โอ้โห เป็นไง เป็นไง ไม่มีที่ให้ขยะอยู่แล้วตอนนี้จริงไหมครับ โอเค ก็คือลดปริมาณขยะ ถ้าเราไม่ลดปริมาณขยะล่ะทำยังไงรู้ไหมโอ้โห นี่ฮะ นี่คือกองขยะครับ หนึ่งปีผ่านไป สองปีผ่านไป สามปีผ่านไป โอ้ สี่ปีผ่านไป แล้วเป็นไงมันก็จะล้นเลยใช่ไหมครับอู้ก็ไม่ใหญ่นะครับกองไม่ใหญ่ครับผมว่ากองรับรับได้เดี๋ยวก่อนกองไม่ใหญ่นี่คือตัวคนแค่นี้นะฮะ <laughs> ตัวตัวคนแค่นี้ <laughs> โอเคไหมกองใหญ่ไหมโอ้โหท่วมเลยนะครับกองใหญ่มากเราก็พบว่าประโยชน์ข้อแรกเลยคือการลดปริมาณขยะนั่นเองนะครับอันนี้แถมให้นะครับพอเราลดปริมาณขยะปุ๊บเนี่ยเราก็ยังสามารถนะครับลดนะครับกระบวนการที่ต้องมากำจัดขยะด้วยจริงไหมล่ะนะครับยิ่งขยะเยอะก็ยิ่งต้องมีการฝังกลบเยอะหรือเผาเยอะนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือประโยชน์ของการนะครับอ่า reuse recycle reduce นั่นเองครับต่อมาข้อที่สองครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแน่นอนครับว่าหลังจากการเรียนแล้วเรากลับมาที่บ้านเนี่ยเราก็จะว่างนะครับเวลาว่างต้องใช้ให้เป็นประโยชน์บางคนออกกำลังกายบางคนก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับแต่ว่าการนะครับที่เราจะนะครับ reduce reuse recycle เนี่ยเป็นการใช้ระยะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนกันเราก็จะมาหาของไงเออดูเลยอ๋ออันนี้นี่ไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วนะอ่ะเอากลับมาใช้ซ้ำจริงไหมครับโอ้นะครับอุ้ยแต่เรามีขยะเยอะจังเลยไม่อยากทิ้งเลยเนี่ยกระดาษขวดพลาสติกอ่ะเอามาทำไมเอ่ยประดิษฐ์ครับทำเป็นงานประดิษฐ์นะครับทำให้เวลาว่างของเรานั้นเกิดอะไรเอ่ยเกิดประโยชน์นะครับมีเวลาว่างก็นะฮะใช้ให้เป็นประโยชน์ ครูแม่ครับผมใช้เวลาว่างอ่านหนังสือเป็นประจำเลยครับดีมาก ครูแม่ครับผมใช้เวลาว่างในการนอนเป็นประจำเลยครับ <laughs> นี่ก็มาประดิษฐ์ของกันดีกว่านะครับโอเคเรียบร้อยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทีนี้ประโยชน์ของมันแค่แค่ประดิษฐ์ของเหรอทุกครั้งนะครับที่พวกเรานะครับประดิษฐ์ของเนี่ยเราจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมานั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าทักษะนั่นเองนะครับถ้าเป็นเด็กๆเลยนะครับการประดิษฐ์ของแบบง่ายๆเนี่ยเป็นการฝึกทักษะด้านการใช้มือตอนเด็กๆเนี่ยมือของเรามันจะจับอันนี้ก็จับลำบากเพราะว่ามือเราก็เล็กขยับมือก็เป็นไปตามที่นึกคิดไหมครับไม่เห็นไหมก็มีประโยชน์นะครับเป็นการฝึกทักษะไปในตัวด้วยโอเคครับและต่อมาประโยชน์ข้อที่สามนะครับประโยชน์ข้อที่สามคือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับเอ้าครูแม่ครับมันเกี่ยวอะไรกับค่าใช้จ่ายครับเนี่ย ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราที่ต้องใช้เนี่ยมันใช้หมดไปกับอะไรบ้างครับอืมนะครับก็ต้องซื้อสิ่งของเข้ามาใช้ในบ้านถูกต้องไหมนะครับเช่นโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วน้ำหกน้ำหกเอาผ้ามาเช็ดถ้าเราต้องใช้ผ้าผืนใหม่ตลอดเวลาเราก็ต้องซื้อผ้าผืนใหม่ตลอดเวลาจริงไหมครับโอ้โหเป็นไงครับเงินเดือนคุณพ่อคุณแม่มานะครับหมดไปกับค่าซื้อผ้ามาถูพื้นใช่ไหมดังนั้นครับถ้าเกิดเรารู้จักการนะครับ reduce reuse แล้วก็ recycle นะครับวัสดุต่างๆนั้นก็จะไม่ถูกทิ้งไปอย่างไร้ค่านะครับเราจะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับประหยัด นะครับประหยัดเพราะอะไรเอ่ยประหยัดเพราะไม่ต้องนะครับไม่ ต้อง ซื้อ นะครับของใหม่ ตลอดเวลานะครับประหยัดเพราะไม่ต้องซื้อของใหม่ตลอดเวลา ถ้าไม่มี สาม อาร์ เนี่ยนะครับหมดซื้อเสร็จปุ๊บซื้อนะครับซื้ออย่างเดียวเลยเป็นไงเงินหมดพอประหยัดปุ๊บเป็นไงคุณพ่อคุณแม่ดีใจเลยครับเงินเหลือเงินเหลือเย่เงินเหลือนะครับอ่าดีใจคุณพ่อคุณแม่ก็เอาเงินนั้นมาให้เราไหม <laughs> ไม่ให้นะครับเอาไปใช้เองอ่าเรียบร้อยข้อที่สามผ่าน ต่อมาครับประโยชน์ของการนำวัสดุนะครับหรือสิ่งของนะครับมาใช้นะครับเป็นการนะครับลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติครับวงเลยครับลด ปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดครับแต่เดี๋ยวก่อนคุณแม่ครับผมเนี่ยนะฮะใช้ทรัพยากรธรรมชาติตรงไหนครับผมใช้พลาสติกนะครับพลาสติกนี่ไม่ใช่ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเนี่ยผมแบบว่ามนุษย์สร้างขึ้นมาเองเลยมนุษย์สร้างเองเลยแล้วผมใช้กระทะใช้หม้อใช้ผ้าพวกนี้มนุษย์สร้างเองไม่ใช่ของธรรมชาติซะหน่อยหนึ่งนะครับมันจะมาลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้ยังไงทุกคนครับนึกนิดนึงนะครับว่าพลาสติกเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากอะไรรู้ไหมมันเกิดมาจากปิโตรเลียมครับปิโตรเลียมเอาบางคนงงปิโตรเลียมคืออะไรนะครับไดโนเสาร์ ซากพืช พืชไม่ต้องร้องแอนะฮะซากพืชซากสัตว์เนี่ยมันถูกกดทับอยู่ใต้ดินนะครับ ความดันสูงความร้อนสูงมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะกลายเป็นนะครับปิโตรเลียมมนุษย์เราก็เอาปิโตรเลียมเนี่ยมาใช้และหนึ่งในการใช้ประโยชน์จากปิโตรเลียมซึ่งเป็นทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาตินะครับประโยชน์นั้นก็คือการนำมาผลิตพลาสติกนั่นเองครับดังนั้นแม้ว่าน้องๆนักเรียนทุกคนจะใช้พลาสติกนะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันมาจากทรัพยากรธรรมชาติจริงไหมครับและทรัพยากรธรรมชาติทำไมต้องลดรู้ไหมครับขอเน้นเลยครับประโยคนี้คุณแม็กพูดบ่อยมากเลยเพราะว่ามันมีอยู่อย่างจำกัดครับผมมีอยู่อย่าง จำกัด ไม่ได้เหลือเฟือนะจ๊ะอ่านะครับเป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติโอเคนะครับแก้วล่ะเป็นทรัพยากรธรรมชาติไหมก็เป็นนะครับโลหะเป็นไหมอ่าเป็นใช่ไหมต้องไปทำเหมืองไงอ่าไปทำเหมืองเป็นแร่นะฮะมีแร่โลหะแร่อโลหะนำมาใช้งานใช่ไม่ใช่อ่าใช่นะครับข้อที่สี่ผ่านไปครับต่อมาประโยชน์ข้อที่ห้ามีไหมนี่เลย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 นี่คือประโยชน์ที่สำคัญมากๆนะบางคนอุ้ยชอบครับเอามาหารายได้เสริมหาเงินใช้ช่วยเพิ่มคุณค่า นะครับ หรือมูลค่า ให้แก่นะครับวัสดุหรือขยะต่างๆคำว่าขยะเนี่ยคือสิ่งที่คนต้องการไหมไม่ต้องการครับขยะคือสิ่งที่คนไม่ต้องการแปลว่ามันไม่มีคุณค่าแล้วอ๋อเอาไปทิ้งมันไม่มีมูลค่าแล้วนะครับเราก็เลยเอามานะครับทำการนะครับเพิ่มนะครับคุณค่าเพิ่มมูลค่าแล้วเดี๋ยวก่อนคุณแม็กครับ ผมงงครับเพิ่มคุณค่า กับเพิ่มมูลค่ามันต่างกันยังไงครับ มูลค่ามูลค่านี่คือเอาไปขาย นะครับขาย เป็นเงินได้ใช่ไหมขายเป็นเงินได้นะครับมูลค่าเช่นเนี่ยเราไปเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยต้องจ่ายเงินใช่ไหมเพราะว่าของเนี่ยมีมูลค่านะครับเดินไปปุ๊บหยิบเลยนะเดินออกมาปั๊บเป็นไงอ่ะตำรวจจับเรียบร้อยโอเคป่ะนะครับต้องจ่ายเงินเขาเรียกว่าของเนี่ยมีมูลค่าโอ้อยากได้รถคันนั้นจังเลยครับแพงมูลค่าสูงโอ้งั้นผมเอารถคันนี้ก็พอแล้วกันนะครับอ่ะราคาถูกก็มูลค่าต่ำน้อยนิดนึงครับมูลค่านี้ก็คือสามารถตีเป็นอะไรได้ครับตีเป็นเงินได้เป็นตัวเลขได้นะครับแต่อีกอันนึงคือคุณค่านี่คุณค่าคุณค่าทางใจเออคุณค่าทางใจ นะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับเศษกระดาษที่เราทิ้งแล้วเนี่ยนะครับเราก็อุ้ยไม่อยากทิ้งเราก็แบบแอบชอบคนนี้จังเลยน่ารักจังเลยชอบเขาชอบเขาเอากระดาษมาทำเป็นอะไรเอ่ยดอกไม้อ่าดอกไม้นะครับจากกระดาษนะครับที่กำลังจะถูกทิ้งแล้วนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้เอาไปให้ เราชอบเธอนะครับโอเคนะครับปรากฏว่าของชิ้นนี้ก็จะมีคุณค่าขึ้นมานั่นเองครับเขาก็จะเก็บดอกไม้ของเราเอาไว้นะเป็นของที่มีคุณค่านั่นเองทิ้งก็ทิ้งไม่ลงนะครับโอเคมีคุณค่าทางใจนะครับมีคุณค่าทางความรู้สึกนั่นเองนะครับเมื่อเราเอานะครับวัสดุที่จะถูกทิ้งแล้วเนี่ยนะครับมาประดิษฐ์เนี่ยเราก็จะพบว่านั่นก็คือของที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเราก็จะมองแล้วอืมสวยเวลาผ่านไปอืมเราเคยประดิษฐ์ของชิ้นนี้นะนะครับมีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเป็นขยะก็คือไร้ค่าเลยใช่ไหมนะต่อมาครับประโยชน์ข้อที่หกครับ ข้อที่หก ช่วยลดการเกิดมลพิษต่างๆเช่นมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำเรามาพูดถึงคำว่ามลพิษก่อนนะครับอ่ะทุกคนครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดหายใจพร้อมกัน อือหืออากาศสดชื่นมากเลยนะครับนี่เป็นอากาศที่แบบว่าโอ้โหรู้สึกดีมากเลยแต่ถ้าเกิดเราพบว่าในช่วงนี้นะครับมีมลพิษทางอากาศครับอย่างเช่นในเมืองใหญ่นะครับหรือแบบว่าใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอากาศนี่แบบ ไม่อยากสูดเลยแต่ถ้าเกิดไม่สูดก็เป็นไงเสียชีวิตนะครับก็สูดหน่อยก็ได้ สูดปุ๊บก็ หายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมเขาถึงบอกว่าเราไปเที่ยวนะครับตามธรรมชาตินะครับเราห่างไกลจากเมืองใหญ่อากาศนั้นเนี่ยมีมลพิษน้อยหรือแทบไม่มีมลพิษเลยนะครับสูดหายใจได้เต็มปอดนะครับแต่ถ้าเกิดอากาศมลพิษเยอะเราก็ไม่อยากจะสูดหายใจใช่ไหมครับอ่ะต่อมานึกถึงแหล่งน้ำ คุณแม่ครับผมหัดว่ายน้ำแถวบ้านนะครับเป็นคลองคลองใสเลยกระโดดตุ้มใสว่าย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 เราว่ายน้ำในคลองนะครับที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่เนี่ยได้นะครับน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแต่ถ้าเกิดเรามาเจอคลองในเมืองใหญ่ครับกระโดดลงไปปุ๊บนี่ไงฮะโอ้โหผื่นขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีมลพิษทางน้ำเยอะนั่นเองครับแล้วทำไมถึงมีมลพิษทางอากาศ แล้วทำไมถึงมีมลพิษทางน้ำนั่นก็เป็นเพราะว่านะครับสิ่งของต่างๆที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับถูกทิ้งไงบางคนก็ทิ้งแบบว่าถูกที่ถูกทางก็เอาไปลงถังขยะเหมือนจะดีนะแต่อาจจะต้องพบว่าขยะเหล่านั้นจะถูกนำไปรวมครับและก็ถูกนำไปเผาทำลายครับเมื่อมีการเผาไหม้เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเกิดเขม่าวควันนั่นเองนะครับแล้วก็เขม่าวควันถูกปล่อยออกมาจากโรงงานเผาขยะใช่ไหมเอ่ยและก็ไปรวมกับอากาศที่เราหายใจเข้าไปนั่นเองครับบางคนก็ทิ้งแบบไม่ถูกที่ถูกทางแบบมองซ้าย มองขวาโอเคไม่มีใครเห็นครับทิ้งลงไหนเอ่ยทิ้งลงแม่น้ำลำคลองโอ้โหแบบนี้ก็เกิดมลพิษตามมานะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทิ้งเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ใช่แค่กระดาษนะครับมันไม่ใช่แค่ผ้ามันอาจจะเป็นนี่เลยฮะกระป๋องนะครับซึ่งข้างในมีสารเคมีอย่างเช่นกระป๋องสเปรย์กึ่ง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  เอาฉีดฉีดจนหมดแล้วครับครูแม็กไม่เป็นไรครับผมฉีดจนหมดแล้วอ้าวฉีดจนหมดก็จริงนะครับแต่ข้างในก็ยังหลงเหลือสารเคมีซึ่งก็เป็นอันตรายนะครับต่อแหล่งน้ำใช่ไหมครับเพราะการกระทำแบบนี้มันก็จะส่งผลให้นะครับเกิดนะครับมลพิษ นะครับไม่ว่าเป็นมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำหรือขยะนะครับที่ไปฝังกลบเนี่ยนะครับมันก็เป็นมลพิษที่อยู่ในพื้นดินด้วยถูกต้องไหมครับสารเคมีก็รั่วซึมไหลออกมาแล้วก็แทรกตัวอยู่ตามพื้นดินเห็นไหมมีแต่เรื่องแย่ๆแต่ถ้าเกิดพวกเรานะครับรู้จัก สาม อาร์ ครับ Reduce Reuse และ Recycle ปริมาณนะครับของขยะก็จะลดลงและมลพิษก็จะต้องทำไมด้วยเอ่ยก็จะลดลงด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือประโยชน์ทั้งหกข้อนะครับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลืมซะก่อน ข้อหนึ่งครับลดปริมาณขยะครับ สองครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดอยนะครับต่อมาสามครับประหยัดค่าใช้จ่ายครับคุณพ่อคุณแม่ยิ้มเลยเงินเหลือเราเป็นไงโหร้องไห้ไม่ให้เงินเรานะครับต่อมาสี่ครับลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดครับผมและห้าครับช่วยเพิ่มคุณค่าคุณค่านี่วัดเป็นเงินได้ไหมไม่ได้คุณค่าทางใจอ่ะอย่างเช่นเคยมีคนเอาดอกไม้มาให้ครูแม็กฉันรักเธอครูแม็กเก็บเลยเก็บอย่างดีเลยมีคุณค่าทางใจต่อให้ใครใช้เงินซื้อครูแม็กก็ไม่ขายสิบบาทขายไหมไม่ขายล้านหนึ่งขายไหมเอาไปเลยนะอันนี้คือขายนะครับแต่ถ้าเกิดตีเป็นเงินได้นี่เรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นมูลค่าไม่เหมือนกันนะแต่คล้ายๆกันนะครับจากขยะก็มีคุณค่ามีมูลค่าขึ้นมาครับและหกก็คือนะครับการลดมลพิษต่างๆซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้โลกของเรานะครับเต็มไปด้วยมลพิษนะครับที่เรารู้จักกันนี้ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมเกิดจากการเผาเนี่ยแหละโอ้นะฮะเกิดจากการเผานะครับทีนี้ เรามาลองหาประโยชน์เพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้หกข้อเนี่ยคิดว่าทุกคนนะครับน่าจะเคยอ่านเจอมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีประโยชน์แค่หกข้อเนี่ยยังไม่สะใจเลยนะครับเรามาช่วยกันคิดประโยชน์เพิ่มเติมกันดีกว่าประโยชน์เพิ่มเติมจากการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ที่ครูแม็กพบนะฮะก็คือทำให้เราตระหนักครับ ตระหนักนะครับอ่านะครับตระหนักอะไรเอ่ยตระหนักถึงนะครับการใช้นะครับส่วนรวมนั่นเองการใช้ชีวิตนะครับ ใช้ ชีวิต นะครับ นะฮะร่วม นะฮะ กันนะฮะเวลาเราจะทิ้งขยะเราจะต้องนึกถึงคนอื่นก่อนว่าขยะที่เราทิ้งไปเนี่ยมันจะกลายเป็นมลพิษนะเห็นไหมเราคำนึงถึงคนอื่นโอเคไหมครับนอกจากคำนึงถึงคนอื่นแล้วเราก็ตระหนักนะครับถึงนะครับ ตระหนัก ถึงการอนุรักษ์ครับผม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับอยากให้เด็กๆนักเรียนนะครับทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้ให้ดีๆเลยนะครับสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยกำลังถูกทำลายนะครับวันๆหนึ่งก็มีแต่ข่าวเสื่อมโทรมนะครับเผาป่านะครับตัดไม้ทำลายป่าแหล่งน้ำเสื่อมโทรมป่าอยู่ไม่ได้ทะเลปะโอ้โหไปหมดเลยเราก็จะมีความตระหนักนะครับถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงการที่เรานะครับลดการใช้นะครับแล้วก็ทำให้ขยะน้อยลงเนี่ยมันทำให้เรามีอะไรรู้ไหมเรามีวินัยนะครับทุกครั้งจะทิ้งขยะเฮ้ยเรามีวินัยนะครับส่งเสริมด้านวินัยครับ ส่งเสริมนะครับด้านอะไรเอ่ยด้านวินัยต่อตัวเองนะครับ ด้านวินัย ต่อตนเอง และสังคมโดยรวมครับ และสังคมโดยรวมนะครับทุกครั้งจะทิ้งนึกถึงสังคมก่อนมีวินัยไม่ทิ้งใช้คุ้มคุ้มหรือยังคุ้มแล้วอ่าโอเคไหมครับอ่านี่คือประโยชน์เพิ่มเติมนะนะครับต่อมาครับแม้ว่ามีประโยชน์แต่ผมไม่อยากจะทำเลยผมไม่อยากจะ reduce reuse recycle เลยผมไม่ทำถ้าเราไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น หากพวกเรานะครับไม่ช่วยกันนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ครูแม็กนึกออกเลยนะครับก็คือทรัพยากรของโลกเนี่ยนะครับก็จะทำไมเอ่ย ลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดการขาดแคลนนั่นเองครับผม เกิดการขาดแคลน ทรัพยากรครับทรัพยากรนะครับโอ้โหนะครับอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่มีพลาสติกใช้ก็ได้นะครับทำไมอะปิโตรเลียมหมดแล้วน้ำมันก็ไม่มีแล้วเนี่ยเป็นไงใช้กันสิ้นเปลืองก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับถุงพลาสติกทุกใบเนี่ยนะครับมีประโยชน์นะครับมันมาจากธรรมชาตินะครับเราก็ต้องใช้คุ้มค่านะครับเกิดการขาดแคลนทรัพยากรนั่นเองครับและต่อมานะครับก็จะต้องมีปัญหานะครับปัญหากับการ กำจัด กำจัดอะไรดีอ่ากำจัดขยะไงขยะล้นโลกเลยจริงไหมนะครับปัญหากับการนะครับกำจัดขยะนะครับและการกำจัดขยะนั้นเราทำการโดยการเผาใช่ไหมฮะเผาเกิดความร้อนไหมโลกเราทุกวันนี้ร้อนอยู่แล้วนะครับประเทศไทยนี่ร้อนหนักมากนะครับความร้อนจะเก็บสะสมในโลกของเรานะครับและการเผานี่นะครับมันก็เป็นการเพิ่มความร้อนเพิ่มความร้อนมันก็ส่งผลต่ออะไรเอ่ยภาวะโลกร้อนใช่ไหมนะครับอ่ะส่งผลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ ส่งผลเสีย นะครับ นะฮะทำให้เกิด นะครับปัญหา สิ่งแวดล้อม นะครับเช่นที่พวกเราทุกคนพบกันว่าทุกวันนี้เราร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ครูแม็กนะครับนึกออกไหนทุกคนมีใครนึกออกมากกว่านี้ไหม อ่าเก่งมากนะครับเก่งมากนะครับเก่งมากนะครับโอเค นึกกันได้เยอะแยะเลยนะครับทั้งหมดก็ครบถ้วนนะครับกับประโยชน์นะครับงั้นเรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าความรู้ของคาบเรียนนี้เยอะมากๆเลยนะครับเริ่มต้นจาก สาม อาร์ ด้วยกันนั่นก็คือ reduce reuse แล้วก็ recycle นะครับเมื่อทำตามขั้นตอนทั้ง สาม อาร์ นี้แล้วนะครับก็พบว่าเกิดประโยชน์มากมายเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ช่วยกันคิดประโยชน์เพิ่มเติมด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับการตระหนักในการใช้ชีวิตกับส่วนรวมนะครับต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เป็นการฝึกวินัยนะครับรวมถึงนะครับเรื่องของผลเสียหากเราไม่ reduce reuse แล้วก็ recycle ใครที่ต้องการนะครับอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้นะครับว่ามีประโยชน์เพิ่มเติมอีกไหมมีผลเสียอีกไหมนะครับหนังสือเล่มนี้ครับตอบคำถามเราได้ครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสองของอักษรนะครับและสำหรับในคาบนี้นะครับก็ต้องขอนะครับบ๊ายบายทุกคนไปก่อนเลยนะครับพบกันในคาบหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education